ทั้ง 3 บริษัท ได้ยื่นเสนอราคาเข้ามาในวันเดียวกันอีกต่างหาก บังเอิญไหมคะ อะไรจะพร้อมเพรียงกันขนาดนั้นคะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เลขที่ใบเสนอราคานะคะ เรียงกันแบบไม่ได้นัดหมาย ข้าวต่อไร่ของประเทศ ยังคงต่ำเตี้ยเรี่ยดิน 0.1% เท่านั้นนะคะ แทบจะน้อยที่สุดในทวีปเอเชียนะคะ แล้วอย่างนี้ดิฉันจะมั่นใจได้ยังไงคะว่า การจัดซื้อเครื่องจักรในครั้งนี้ จะส่งผลให้ผลผลิตข้าวต่อไร่เพิ่มขึ้นได้จริงค่ะ คือดิฉันเห็นถึงความจำเป็นค่ะ ที่จะต้องมีการปรับปรุงพันธุ์ข้าว ให้มีคุณภาพดี ทนแล้ง ทนโรค เพื่อให้ข้าวไทยนะคะ แข่งขันได้ในตลาดโลก แต่การที่ไม่เปิดให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมนี้ทำให้รัฐจะต้องสูญเสียงบประมาณสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันศนิวารบัวบานผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน จากที่ดิฉันได้ขอสงวนคำแปรยติมาตรา 14 งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไว้นั้น ดิฉันขอปรับลดงบประมาณในส่วนของกรมการข้าวค่ะท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพคะ กรมการข้าวได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงถึง 4,000 ล้านบาท สูงเป็นอันดับ 2 รองจากกรมชลประทานในกระทรวงเกษตร ซึ่งงบครึ่งหนึ่งของกรมการข้าวนั้นไปลงอยู่ที่โครงการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวเกือบ 2,000 ล้านบาท ส่วนใหญ่ของงบในโครงการนี้นำไปจัดซื้อจัดหาครุภัณฑ์ค่ะท่านประธาน กว่า 90% ของงบครุภัณฑ์นั้นจะนำไปจัดซื้อเครื่องจักรและอุปกรณ์ เพื่อการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ข้าว รวมถึงชุดอบลดความชื้นเมล็ดพันธุ์ข้าว รวมมูลค่าทั้ง 3 รายการนะคะ เกือบ 1 ล้านบาท นั่นคือ 925 ล้านบาท สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อไปก็คือ ความจำเป็น ความคุ้มค่า และก็ความโปร่งใสสำหรับโครงการนี้ ประเด็นแรกเรื่องของความจำเป็นค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ ทุกวันนี้ปริมาณการบริโภคข้าวในตลาดโลกลดลง ส่วนแบ่งการตลาดการส่งออกข้าวของไทยลดลง และยิ่งดิฉันมาเจอในเล่มขาวคาดแดงก็พบว่าหน่วยงานนะคะ ได้ตั้งเป้าที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวลดลงจากปี 67 อีก คือดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าทางเจ้าหน้าที่ลืมอัปเดตตัวเลขหรืออย่างไรนะคะ แต่ดิฉันก็ขออภิปรายตามข้อเท็จจริงที่ได้ประสบพบเจอมาในเอกสารค่ะ ท่านประธานคะคือถ้าตั้งใจจะผลิตข้าวในปริมาณที่ลดลงแล้วเนี่ยแล้วทางหน่วยงานจะของงบประมาณไปเพิ่มศักยภาพเครื่องจักรทำไมคะในเมื่อเครื่องจักรชุดปัจจุบันก็มีประสิทธิภาพเพียงพอต่อเป้าหมายที่กำหนดไว้อยู่แล้วนี่มันย้อนแย้งสิ้นดีค่ะท่านประธาน ยิ่งไปกว่านั้นค่ะเรื่องของความคุ้มค่า โครงการนี้นะคะดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2561 ซึ่งตลอดระยะการเวลาการดำเนินการโครงการนี้นะคะก็ได้มีการทยอยจัดซื้อเครื่องจักรและอุปกรณ์มาเพื่อปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่เรื่อยๆนะคะที่ผ่านมาค่ะ ใช้งบประมาณไปแล้วนะคะเกือบ 2,000 ล้านบาทสำหรับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว 15 แห่งจากทั้งหมด 31 แห่งทั่วประเทศนะคะ แต่ที่ผ่านมาค่ะเราพบว่าอัตราการเติบโตของผลผลิตข้าวต่อไร่ของประเทศยังคงต่ำเตี้ยเรี่ยดิน 0.1% เท่านั้นนะคะแทบจะน้อยที่สุดในทวีปเอเชียนะคะ แล้วอย่างนี้ดิฉันจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าการจัดซื้อเครื่องจักรในครั้งนี้จะส่งผลให้ผลผลิตข้าวต่อไร่เพิ่มขึ้นได้จริงค่ะ มาถึงประเด็นสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะท่านประธานเรื่องของความโปร่งใสในการจัดซื้อนะคะ ดิฉันขอพาทุกท่านนะคะย้อนรอยกลับไปดูโครงการในปี 2566 ได้จัดซื้อเครื่องจักรมูลค่า 97 ล้านบาทซึ่งผู้ชนะประมูลนะคะชนะไปที่ราคา 97.3 ล้านบาทนะคะต่ำกว่าราคากลางเกือบ 5 ล้านบาทโดยใน TOR ค่ะได้ระบุว่าผู้เสนอราคาจะต้องมีผลงานประเภทเดียวกันกับการจัดซื้อปรับปรุงเพิ่มเติมเครื่องจักรอุปกรณ์เพื่อการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่น้อยกว่า 22 ล้านบาทซึ่งก็ได้มีบริษัทที่ได้ทำการเสนอราคามานะคะนั่นก็คือบริษัท C บริษัท B แล้วก็บริษัท V ค่ะ แต่เมื่อเรามาดูข้อมูลของแต่ละบริษัทนะคะพบว่าบริษัท C ซึ่งชนะไปนะคะได้รับงานไปมีทุนจดทะเบียน 400 ล้านบาท เป็นบริษัทกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ในภาคการเกษตรของประเทศไทยนะคะ บริษัท B ทุนจดทะเบียนเพียง 1 ล้านบาทภาพด้านบนค่ะท่านประธานก็คือใช้บ้านเป็นออฟฟิศนะคะและเมื่อย้อนมาดูงบ กำไรขาดทุนพบว่า 4 ปีที่ผ่านมาไม่มีลูกหนี้การค้าเลย และปี 65 ก็ไม่ได้มีรายได้เลย แล้วก็มาเสนอขอรับงานมูลค่าเกือบ100 ล้านบาทได้อย่างไรคะ บริษัท V ค่ะบริษัทสุดท้ายทุนจดทะเบียน 10 ล้านบาท แต่เมื่อสืบค้นข้อมูลเข้าไปแล้วนะคะทำแต่แขนหุ่นยนต์ค่ะทั้งที่สเปคโครงการนี้นะคะประกอบไปด้วยเครื่องจักรอุปกรณ์มากมายนะคะ สไลด์ต่อไปค่ะ นี่ค่ะคือรูปแบบการจัดซื้อแล้วก็ปรับปรุงแต่ละโรงงานนะคะจะประกอบด้วยเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆนะคะ คือพอมาดูข้อมูลของแต่ละบริษัทนะคะดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะมีศักยภาพในการทำงานโครงการมูลค่าเป็นพันล้านนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะท่านประธาน ทั้ง3บริษัท ได้ยื่นเสนอราคาเข้ามาในวันเดียวกันอีกต่างหาก บังเอิญไหมคะอะไรจะพร้อมเพรียงกันขนาดนั้นคะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะเลขที่ใบเสนอราคานะคะเรียงกันแบบไม่ได้นัดหมาย แปลกใจไหมล่ะคะ ท่านประธานที่เคารพคะด้วยความเคารพนะคะคือดิฉันเห็นถึงความจำเป็นค่ะที่จะต้องมีการปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพดีทนแล้งทนโรคเพื่อให้ข้าวไทยนะคะแข่งขันได้ในตลาดโลก แต่การที่ไม่เปิดให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรมนี้ทำให้รัฐจะต้องสูญเสียงบประมาณสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น โดยทางกรรมาธิการนะคะได้ทำการปรับลดงบประมาณไปแล้วค่ะ เป็นจำนวน 14 ล้านบาทนะคะดิฉันขอเสนอให้ปรับลดงบประมาณเพิ่มค่ะเป็นจำนวน 20% ของทั้ง 3 รายการรวมมูลค่า 185 ล้านบาทค่ะซึ่งดิฉันมั่นใจนะคะว่าทางผู้รับงานจะสามารถควบคุมต้นทุนให้ต่ำลงได้เนื่องจากว่าทางบริษัทนี้นะคะได้รับงานโครงการนี้มาตลอดหลายปีในระยะเวลาที่ผ่านมาขอบคุณค่ะท่านประธาน
เรียนท่านประธานที่เคารพผมเลาฟั้ง บัณฑิตเทอดสกุล ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายในมาตรา 14 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยผมจะพูดถึงงบประมาณของกรมชลประทานนะครับขอสไลด์ด้วยนะครับ สไลด์ต่อไปเลยนะครับ ท่านประธานครับ ผมจะขอพูดถึงโครงการที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาไม่ใช่มีปัญหาแค่การจัดสรรงบประมาณแต่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบในการบริหารจัดการน้ำของกระทรวงเกษตรด้วยนะครับก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการต่างประเทศนะครับซึ่งมีทั้งหมดอยู่8โครงการก็คือโครงการไปศึกษาดูงานอบรมสัมมนาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นออสเตรเลีย อเมริกานะครับ รวมกันทั้งหมด 7.6 ล้านบาทนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ โดยในการไป ศึกษาดูงานอบรมสัมมนาต่างๆเหล่านี้นะครับโดยมีเป้าหมายของการไปก็คือเพื่อเรียนรู้การสร้างเขื่อนนะครับตั้งแต่การออกแบบการก่อสร้างและการดูแลนะครับรวมทั้งการเรียนรู้การดำเนินงานเกี่ยวกับเขื่อนของอเมริกานะครับการพัฒนาการจัดการคุณภาพน้ำและตะกอนในเขื่อนนะครับ หลายๆเรื่องนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สงสัยอยู่นะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ จำเป็นหรือเป็นเรื่องที่ยังมีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปเพิ่มเติมอย่างเช่นเรื่องของการออกแบบการสร้างเขื่อนนะครับเรื่องของการจัดการ บริหารจัดการเขื่อนโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการตะกอนนะครับเราในประเทศไทยเรามีประสบการณ์ในการสร้างเขื่อนไม่ต่ำกว่า 40 ปีแล้วนะครับ ความรู้ในการบริหารจัดการเขื่อนการออกแบบรวมทั้งการจัดการตะกอนมันเป็นความรู้ที่เรามีมาแล้วไม่ต่ำกว่า 40 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าก็ยัง มีการตั้งงบประมาณเพื่อไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับ ผมอยากจะสไลด์ต่อไปนะครับผมอยากจะพาไปดู ภาพรวมของน้ำในประเทศไทยสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพนะครับว่า สภาพการจัดการน้ำของประเทศไทยเป็นยังไงโดยเฉพาะน้ำเพื่อการชลประทานนะครับ ปริมาณน้ำท่าในประเทศไทยนะครับทั้งหมดอยู่ที่ 205,000 นะครับ ปริมาณความต้องการใช้น้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 140,000 กว่านะครับแล้วก็ สไลด์ต่อไปนะครับ ถ้าเรามาแยกนะครับปริมาณความต้องการใช้น้ำในประเทศไทยนะครับ เมื่อกี้ ผมบอกว่า ความต้องการในการใช้น้ำนะครับอยู่ที่ประมาณ 140,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ น้ำเพื่อการเกษตรมีสัดส่วนเยอะที่สุดนะครับก็คือ 110,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับหรือเท่ากับ 77% ของ ปริมาณความต้องการใช้น้ำนะครับนอกนั้นก็ลดหลั่นกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุปโภคบริโภคอุตสาหกรรมและก็การรักษาระบบนิเวศท้ายน้ำนะครับทั้งหมดเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องของ ความต้องการใช้น้ำทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ สไลด์ต่อไปนะครับ มาดูที่ การจัดการน้ำเพื่อการเกษตรนะครับในประเทศไทยเรานะครับมีพื้นที่การเกษตรอยู่ประมาณ 150,000 ล้านไร่นะครับขออภัยนะครับ150 ล้านไร่นะครับ ใน150 ล้านไร่นะครับอยู่ในเขตชลประทานเพียง33 ล้านไร่หรือ 22% เองนะครับ 78% เป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทานทั้งสิ้นนะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าประเทศไทยเรามีปัญหาในการบริหารจัดการน้ำเป็นอย่างมากนะครับจะเห็นว่าภาคการเกษตรมีความต้องการใช้น้ำมากที่สุด นะครับแต่ว่า รัฐสามารถที่จะดูแลเกษตรกรได้เพียงแค่ 30% แค่นั้นเองนะครับยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ ขอสไลด์ต่อไปนะครับ ผมจะพูดโยงมานะครับว่า ความต้องการใช้น้ำเพื่อการปัญหาความต้องการใช้น้ำเพื่อการเกษตรมันเกี่ยวข้องยังไงกับปัญหาการจัดสรรงบประมาณไปศึกษาดูงานต่างประเทศของรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ ท่านประธานครับ งบในการศึกษาดูงานครั้งนี้7 ล้านบาทนะครับมันเป็นงบจำนวนที่ไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันมีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับภาพนี้ใช่ไหมครับ ทิศทางหรือว่านโยบายของรัฐบาลนะครับยังพูดถึงหรือว่ายังต้องการที่จะ พัฒนาการสร้างเขื่อนอยู่นะครับโดยเร็วๆนี้นะครับทางผู้แทนของรัฐบาลก็ได้ ออกสื่อนะครับว่า มีความต้องการที่จะผลักดันให้มีการสร้างเขื่อนนะครับนี่พูดถึงเขื่อนแก่งเสือเต้นหรือว่าเขื่อนน้ำยมนะครับแต่ว่าคงไม่ใช่แค่เขื่อนนี้เขื่อนเดียวที่รัฐบาลต้องการที่จะสร้างนะครับผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าเขื่อนไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงนะครับมันมีประโยชน์แต่ว่าเป็นการจัดการน้ำที่ถูกต้องแล้วหรือไม่แล้วก็สามารถ ป้องกันแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับในสองด้านนะครับคือน้ำท่วมและน้ำแล้งเนี่ยได้จริงหรือไม่ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง ก็มีงานศึกษา มีตัวอย่างให้เห็นได้มากมายนะครับว่าการสร้างเขื่อน ประโยชน์ที่ได้มันไม่คุ้มกับการสูญเสียไปนะครับอันนี้ยังไม่รวมถึง ความเหลื่อมล้ำในการบริหารจัดการน้ำนะครับการจัดสรรน้ำที่อยู่ในเขื่อนเนี่ยมันก็มีความเหลื่อมล้ำกันด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ รัฐบาลพยายามที่จะตั้งงบประมาณในการไปศึกษาดูงานต่างประเทศนะครับ การไปศึกษาดูงานอย่างที่ผมบอกนะครับงบไม่เยอะนะครับแต่ว่านั่นจะเป็นเรื่องของการตั้งต้น เป็นการตั้งต้นเป็นวิธีการที่พยายามจะหาทางในการสร้างเขื่อนในประเทศไทยอีกหรือไม่นะครับ โครงการจัดการน้ำ แน่นอนครับมีความต้องการมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่เขื่อนขนาดใหญ่ ทั่วโลกนะครับได้ข้อสรุปแล้วว่าไม่ใช่ทางออกนะครับขอสไลด์ต่อไปนะครับ ขอสไลด์ต่อไปด้วยนะครับ เอาเข้าจริงๆนะครับ ในประเทศที่เขาพัฒนาเขาเลิกสร้างเขื่อนมานานแล้วนะครับแล้วก็เขื่อนที่มีอยู่ที่หมดอายุเขาก็ ทยอยทุบทำลายเพื่อปล่อยให้แม่น้ำเนี่ยไหลเป็นอิสระไปแล้วนะครับเพราะเขารู้ว่าเขื่อนนะครับไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาของน้ำได้ทั้งหมดนะครับแล้วความรู้ในยุคสมัยใหม่ มีวิธีการอื่นอีกเยอะแยะมากมายในการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วในประเทศไทยก็มีบุคลากรมีความรู้เพียงพอที่จะเอามาบริหารจัดการน้ำในประเทศไทยเองได้โดยไม่จำเป็นต้องไปศึกษาดูงานอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงเสนอให้ตัด โครงการทั้ง8โครงการนี้ออกไปนะครับขอบคุณมากครับ